ครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมได้นำสมเด็จ พระสมเด็จรุ่น ยุคต้นนะครับว่าเป็นสมเด็จของวัดระฆังยุคต้นๆเลยนะครับ เก่ามากนะครับเก่ามากพระองค์นี้นะครับเห็นมวลสารชัดเจนเลยนะครับ ท่านลองรับชมดูนะครับ ผมขยายเนื้อดูเนื้อหาสาระนะครับเห็นมวลสารครับมวลสารหลุดร่อนไปที่เห็นอยู่ขนาดนี้นะครับ ดูตรงนี้นะครับ มวลสารหลุดไปตรง นี้ ตามจุดนี้นะครับมวลสาร ตรงนี้เนื้อหลุดร่อนไปแล้วครับความเก่าขององค์พระนะครับ ตรงฐานตรงนี้นะตรงมือตรงฐานนะ ตรงนี้นะครับ เก่ามากๆครับท่านผู้ชมดูด้านข้างนะครับเห็นมวลสารยังฝังอยู่นะครับ เก่าจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายใหญ่ให้ดูนะครับนี่ในด้านหลังนะครับ เก่ายุคต้นนะครับนี่ยุคแรกๆเลยครับยุคต้นเนื้อสวย เนื้อเหลืองเลยออกเหลืองหนึกๆนะครับ พุทธศิลป์งดงาม ท่านผู้ชมท่านใดถ้ามีพระแบบนี้นะครับอย่าไป เชื่อใครนะครับว่าเป็นพระปลอมพระเก๊นะครับเป็นของแท้นะครับพระองค์นี้นะครับ ผมจะดึงเนื้อใหญ่ให้มาท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ดูครับเห็นหรือเปล่าครับความคมชัดได้เนื้อหาสาระของมวลสารแต่พระองค์นี้มัน เขาหลุดร่อนไปตามอายุไขตามเวลาการนะครับ สภาพต้องเป็นแบบนี้แต่พระแท้ ก็ เนื้อหาสาระมัน จะดู หนึกหนึกนิ่มๆนะครับ ที่มาหลุดไปก็พระวางไว้ก็ไม่ได้ใช้งานอะไรมากนะครับอยู่ในกรอบหรือทีแรกไม่มีกรอบนะครับ ก็คงจะเป็นเขาเรียกว่ามอดกินพระ เนี่ยมันหลุดร่อนไปเนี่ยเนื้อหาสาระก็จะแบบนี้นะครับ สวยงามดูครับให้ตัดขอบข้างดูครับ ดูงดงาม ดูของแท้นี่จะดูมวลสารดูอะไรเห็นชัดเจนเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ความเก่า พระนี้ผมก็ ใส่เรีย เขาเรียกกรอบเงินขึ้นคออยู่ประจำนะครับ ไปไหนมาไหนผมก็จะใช้ครับสวยงดงาม ดูแล้วงดงามจริงๆครับพระองค์นี้ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับเบอร์ขึ้นที่หน้าจอนะครับ 0946204471 นะครับเบอร์ไลน์ก็เบอร์นี้เช่นกันนะเบอร์ไลน์ติดต่อทางไลน์ก็ได้นะครับหรือโทรสายตรงมาก็ได้นะครับถ้าท่านผู้ชม ต้องการสอบถามหลังไมค์ได้เลย 0946204471 หรือเบอร์ไลน์ก็ 0946204471 เช่นกันนะครับ เบอร์เดียวกันนะครับติดสอบถามหลังไมค์ได้เลยวันนี้ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับผม